สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูจันจะพานักเรียนมาทำโจทย์เรื่องของการบวกและการลบจำนวนเต็มนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะครูจันได้สอนเรื่องของการบวกจำนวนเต็มทั้ง2กรณีแล้วนะคะก็คือการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันและก็การบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันนะคะรวมไปถึงการลบจำนวนเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นนะคะครูจันก็จะพานักเรียนนะคะทำ โจทย์นะคะที่มีความ advance มากยิ่งขึ้นนะคะโอเคมาดูที่โจทย์ปัญหาแรกเลยนะคะโจทย์แรกนะคะก็คือให้เราเนี่ยหาผลบวกนะคะหาผลบวกทีนี้ข้อ1นะคะ35บวกด้วยลบ18นะคะ ทั้ง2กรณีนี้นะคะทั้ง2ตัวเนี้ย ต่างก็มีเครื่องหมายที่ต่างกันนะคะเพราะว่าตัวแรกเนี่ย เป็นจำนวนเต็มบวกและตัวที่2เป็นจำนวนเต็มลบนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะครูจันบอกแล้วว่าถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันให้นำ อะไรคะค่าสัมบูรณ์มาลบกันโดยเอาตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากตั้งลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่า เป็นยังไงค่าสัมบูรณ์นะคะค่าสัมบูรณ์นะคะหมายถึงระยะ ห่าง นะคะจากตัวเลขนั้นๆนะคะจากตัวเลขนั้นๆไปถึง0บนเส้นจำนวนนะคะ ค่าสัมบูรณ์นะคะคือถ้าบนเส้นจำนวนนะคะ มันจะบอกถึงระยะห่างนะคะหรือระยะห่างระยะทางระยะห่างนั่นแหละจากตัวเลขนั้นๆไปถึง0ว่ามันห่างกันกี่หน่วยนะคะเช่นค่าสัมบูรณ์ของ35คือ35ค่าสัมบูรณ์ของ18ก็คือ18นะคะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าเนี่ยก็คือ35โอเคไหมคะ35เป็นจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าดังนั้นเราก็จะอันนี้ทดเลยก็ได้นะคะ ทดนะคะเราจะนำ35ตั้งลบด้วย18แบบนี้นะคะ เมื่อลบกันแล้วนะคะ5ลบ8ไม่ได้ยืม3มา1นะคะ3ก็เหลือ2นะคะ เมื่อยืมมา1แล้วก็จะเป็น15ใช่ไหมคะแบบนี้ เนาะเสร็จแล้วนะคะ15ลบ8เหลือ7ค่ะ แล้วก็2ลบ1เหลือ1นะคะ ดังนั้น ค่าสัมบูรณ์ของตัวเลขที่มากลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของตัวเลขที่น้อยกว่าเท่ากับ17นั่นเองนะคะแบบนี้นะคะ คำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มประเภทเดียวกันกับตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดก็คือตอบเป็นบวกค่ะ โอเคไหม ต่อไปข้อที่2ค่ะ ลบ21บวกด้วย9ลบ21บวกด้วย9นะคะคือทั้งสองจำนวนนี้เป็นจำนวนที่ มีเครื่องหมายต่างกัน นะคะดังนั้นเราจะนำค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากตั้งลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของตัวที่น้อยกว่า ค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากอ่ะมันคือตัวไหนลูก นี่ไง ลบ21เพราะค่าสัมบูรณ์ของลบ21ก็คือ21ค่าสัมบูรณ์ของ9ก็คือ9ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ21มันมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ21เท่ากับทดอีกแล้วนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ21คือ21ค่ะ ลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของ9ก็คือ9นะคะ21ลบ9เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยืมมา1นะคะก็เป็น11แบบนี้ นะคะ11ลบ9เหลือ2 1ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะคะแบบนี้นะคะ คำตอบคือ12แต่ว่าผลลัพธ์จริงๆนั้นนะคะจะต้องเป็นจำนวนเต็มประเภทเดียวกันนะคะพอดีว่า ตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดอ่ะ คือลบใช่ไหมคะเครื่องหมายเป็นลบใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นลบด้วยนะคะก็คือลบ12โอเคไหม ต่อไปค่ะ กรณีของข้อ3ข้อ3เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน ถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน นะคะให้นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกันได้เลย นะคะเป็นยังไงนะคะขอโทษอีก50บวก28นะคะเพราะว่าอะไรคะค่าสัมบูรณ์ของลบ50คือ50ค่าสัมบูรณ์ของลบ28ก็คือ28นะคะ เราก็นำตัวเลขทั้งสองนี้แหละมารวมกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็น78ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน นะคะเราก็ต้องดูว่า ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ คำตอบก็ต้องเป็นลบค่ะ แต่ถ้าเป็นจำนวน เต็มบวกทั้งคู่คำตอบก็ต้องเป็นบวกนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็ต้องเป็นลบค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ตอนนี้นะคะข้อ4มันไม่ได้มีแค่2จำนวนแล้วนะคะข้อ4มี3จำนวนแล้วนะคะโอเคทีนี้นะคะ การบวกเนี่ยมันจะมีสมบัติการสลับที่นะคะดังนั้นตัวไหนจะอยู่ก่อนอยู่หลังได้หมดโอเคไหมคะแต่วิธีการสังเกตคือ ครูจันอยากแนะนำให้นักเรียนนะคะ นำจำนวนนะคะที่เป็น จำนวนเต็มประเภทเดียวกันมารวมกันก่อนเช่นข้อ4นะคะเราจะเห็นว่าลบ5และลบ11เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกัน ให้เรานำ2จำนวนนี้มารวมกันก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปรวมกับ จำนวนที่ต่างเครื่องหมายกันนะคะมาเริ่มกันเลย นะคะ ข้อนี้นะคะครูจันก็จะนำเอา จำนวนเต็มประเภทเดียวกันมารวมกันก่อนนะคะดังนั้นลบ5บวกด้วยลบ11เป็นเท่าไหร่คะ เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันแบบนี้นะคะก็ให้นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกันแล้วตอบเป็นลบก็คือลบ16ค่ะ บวกด้วย12แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นกรณีของการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันครูจันบอกแล้วว่าถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันให้นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาทำไงคะ มาลบกันนะคะโดยพิจารณาว่าตัวไหนที่มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุด ตัวไหนคะ ลบ16แน่นอนนะคะ ลบ16มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดนะคะดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นลบค่ะ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นเท่าไหร่คือเราจะนำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาลบกันก็คือนำ16ไปลบออกจาก12นะคะ ต้องขออภัยค่ะต้องนำ16ตั้งลบด้วย12นะคะก็เป็นเท่าไหร่คะ เท่ากับ4ค่ะดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือลบ4นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโจทย์คล้ายๆกับข้อที่4ค่ะคือครูจันบอกแล้วว่าให้นำจำนวนเต็มนะคะที่มีเครื่องหมายเหมือนกันนะคะมารวมกันก่อนนะคะส่วนตัวที่มีเครื่องหมายไม่ต่างจากพวกนะคะเดี๋ยวเราเอามารวมกันทีหลังนะคะ ดังนั้น ก็จะเป็น100ตัวเนี้ย นะคะเรายังไม่เอามารวมกับเขานะคะ และเราก็นำลบ64มารวมกับลบ110นะคะ นำลบ64มารวมกับลบ110เพราะว่าเขามีเครื่องหมายที่เหมือนกันใช่ไหมคะ ลบบวกกับลบผลลัพธ์ก็ต้องเป็นลบนะคะแล้วนำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกันก็คืออะไรคะ ก็คือ174นะคะ ก็ต้องกลายเป็นลบ174นะคะแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะก็จะเข้าสู่การบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันนะคะ พอบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันครูจันบอกเราว่าให้นักเรียนพิจารณาตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดนะคะว่าเป็นจำนวนเต็มประเภทไหนปรากฏว่าเป็นลบใช่ไหมคำตอบต้องเป็นลบแน่ๆส่วนผลลัพธ์จะเป็นเท่าไหร่นะคะให้เรานำตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดตั้งลบด้วยตัวที่มีค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่าก็คือนำ174ตั้งลบด้วย100นะคะก็จะเหลือ74ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือลบ74นั่นเองค่ะ ทันใช่ไหม ต่อไปข้อ6ค่ะ ข้อ6นะคะครูจันบอกแล้วก่อนหน้านี้นะคะว่าให้นำจำนวนนะคะให้นำจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันรวมกันก่อนนะคะ นี่ ค่าที่เป็นบวกนะคะก็จะมี390แล้วก็170นะคะทดตรงนี้ก็ได้390บวก170นะคะ9บวก7เป็น16ใส่6ทด1นะคะ3บวก1บวก1เป็น5นะคะแบบนี้ ตอนนี้จำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันซึ่งเป็นบวกทั้งคู่เนี่ยรวมกันแล้วเป็น560ค่ะ โอเคไหม ต่อไปค่ะ เราก็จะรวมระหว่างจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันอีกแล้วแต่ว่าเป็นลบทั้งคู่เลยแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะนำเอาทั้งสองจำนวนนี้มาทำไงคะ นำค่าสัมบูรณ์มารวมกันนะคะ แต่คำตอบต้องเป็นอะไรนะคะลูก คำตอบต้องเป็นลบนะคะ4บวก8เป็น12ใส่2ทด1 4บวก2บวก1เป็น7ค่ะ แบบนี้ แต่ว่าคำตอบของเราเป็นลบนะคะ พอเราทำให้อยู่ในบรรทัดนี้นะคะได้แล้วว่า เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกัน เราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนค่าสัมบูรณ์มากที่สุดเลย นะคะก็คือลบ720ซึ่งมีค่าสัมบูรณ์เป็น720นะคะคำตอบของเราก็ต้องติดลบค่ะ ส่วนจะลบเท่าไหร่นั้นนะคะให้นำค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าก็คือ720ค่ะลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของตัวที่น้อยกว่าคือ560ค่ะ ลบกันนะคะ ตัวนี้2ลบ6ไม่ได้ยืม7มา1เหลือ6นะคะตัวนี้ก็กลายเป็น12 12ลบ6เหลือ6ค่ะ6ลบ5เหลือ1นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ160ค่ะขออภัยค่ะลบ160นั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ต่อไปค่ะเมื่อกี้ไปสู่การบวกนะคะรอบนี้เป็นการลบนะคะเขาบอกว่าให้เราทำให้เป็นผลสำเร็จนะคะการลบนะคะครูจันมีสูตรว่า ตัวตั้ง ลบ ตัวลบนะคะเท่ากับ ตัวตั้ง บวก จำนวน ตรงข้าม ของตัวลบค่ะ สูตรนะคะของการลบจำนวนเต็มนะคะคือตัวตั้งลบตัวลบนะคะเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะพูดง่ายๆคือเราจะเปลี่ยนการลบให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะเสร็จแล้วเราค่อยหาผลลัพธ์ค่ะ มาเลยที่ข้อแรกนะคะ ตัวตั้งก็คือลบ3ลบด้วยตัวลบตัวลบของเราก็คือ5ดังนั้นตัวตั้งของเราเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ แต่ตัวลบของเราเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการบวกตัวตั้งจะเหมือนเดิมนะคะก็คือลบ3นะคะเปลี่ยนลบเป็นบวก เปลี่ยนตัวลบตัวลบของเราคืออะไรคะ ตัวลบของเราคือ5เปลี่ยนตัวลบให้เป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือลบ5นั่นเองค่ะ เจอแบบนี้แล้วเป็นไงคะเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันให้นำค่าสัมบูรณ์มารวมกันนะคะก็จะเป็น8ค่ะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นไงคะ ก็ต้องเป็นลบค่ะเพราะเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันนะคะแล้วยิ่งเป็นลบทั้งคู่เนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็ต้องเป็นลบนะคะโอเคต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อ2นะคะ ถ้าเจอกรณีแบบนี้เราต้องทำในวงเล็บก่อนนะลูก ดังนั้นลบ10รอข้างนอกก่อน นะคะให้คนที่เขาอยู่ข้างในวงเล็บเขาเคลียร์กันก่อนนะคะ ในวงเล็บนะคะเราจะเห็นได้ว่า เป็นไงลูก เป็นการลบจำนวนเต็มนะคะ โดยที่ลบ13เป็นตัวตั้งแล้วก็ลบ9เป็นตัวลบนะคะ แบบนี้ เราก็เปลี่ยนนะคะ ให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือลบ13เปลี่ยนลบเป็นบวก เปลี่ยนตัวลบ ตัวลบของหนูคือลบ9ใช่ไหม ให้เป็นจำนวนตรงข้ามของลบ9ก็คือ9นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ลบ10ยังเข้าไปยุ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างในเขายังเคลียร์กันไม่จบค่ะ เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเป็นไงคะ ที่มีเครื่องหมายต่างกันให้นำค่าสัมบูรณ์มาลบกัน โดยเอาค่าสัมบูรณ์ที่มีค่ามากตั้งลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่มีค่าที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ ก็จะเป็น13ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ13ลบ9เหลือ4ค่ะ แต่เผอิญว่าลบ13เป็นไงคะ มันมีค่าสัมบูรณ์มากที่สุด คำตอบก็ต้องเป็นลบค่ะ ก็เลยกลายเป็นลบ4นั่นเองนะคะ แบบนี้ นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเจอว่าอ้าว ตอนนี้เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน โดยที่เป็นลบทั้งคู่นะคะ โอ้ยง่ายมากเลย ถ้าลบทั้งคู่แบบนี้คำตอบก็ต้องเป็นลบค่ะ แล้วนำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกันก็เป็น14ค่ะ เสร็จแล้วสำหรับข้อนี้นะคะ ผลลัพธ์ก็คือลบ14นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ดูข้อ3ค่ะ ข้อ3นะคะ เราต้องเคลียร์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ในวงเล็บนะคะ ก็เป็นการลบจำนวนเต็มอีกแล้วนะคะ โดยที่ตัวตั้งเป็นลบ4ค่ะ แล้วก็ตัวลบเป็นลบ8นะคะ แบบนี้ ตัวตั้งเป็นลบ4ตัวลบเป็นลบ8นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจัดการตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อน ตัวตั้งคงเดิมก็คือลบ4ค่ะ เปลี่ยนลบเป็นบวก เปลี่ยนตัวลบ ตัวลบของเราคือ18 เอ้ย ขออภัยค่ะ คือลบ8ใช่ไหม เปลี่ยนตัวลบให้เป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือให้เป็นจำนวนตรงข้ามของลบ8ก็คือ8ค่ะ แบบนี้ ตัวที่อยู่ข้างนอกรอก่อนนะคะ ยังไม่ถึงคิวนะคะ เราจะต้องหาผลลัพธ์ของตัวที่อยู่ในวงเล็บให้ได้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในวงเล็บนะคะ จะเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันอีกแล้ว แสดงว่าต้องนำค่าสัมบูรณ์มาเลยคะ มาลบกันใช่ไหม ผลลัพธ์จะเป็นบวกหรือลบคะหนู ผลลัพธ์ก็ต้องเป็นบวกค่ะ เพราะว่า8ค่าสัมบูรณ์มากกว่าและ8เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นผลลัพธ์ต้องเป็นบวกเนาะ พอทั้งสองจำนวนนี้ลบกันเรียบร้อยแล้วเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4ค่ะ 4บวกกับลบอะไรคะ ลบ11แน่แล้วยังมาเจอ การบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันอีกแล้วนะคะอันนี้ไม่ยากเลยคือเราจะต้องนำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาลบกันนะคะแล้วพิจารณาว่าตัวไหนมีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดนะคะพอดีว่าลบ11ค่าสัมบูรณ์มากกว่าคำตอบต้องติดลบใช่ไหม แล้วก็เอาค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาลบกันเหลือ5ค่ะ คำตอบก็เลยกลายเป็นลบ5นะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อ4นะคะถ้านักเรียนสังเกตในวงเล็บนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นการบวกจำนวนเต็มอยู่3จำนวนเนาะโดยที่มีทั้งการบวกมีทั้งการลบนะคะแบบนี้นักเรียนไม่ต้องกังวลใจนะคะวิธีการคือเราจะบวกจากซ้ายไปขวาหรือเราจะบวกลบจากซ้ายไปขวานั่นเองค่ะโอเคไปดูในวงเล็บก่อนนะคะในวงเล็บนะคะเราจะเห็นว่า2จำนวนนะคะ2จำนวนแรกก็คือ15บวกกับลบ11นะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ15บวกกับลบ11นะคะคือเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันเราก็มาดูว่าเอ๊ะตัวไหนมันมีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดนะคะก็คือ15เนาะ ซึ่ง15นะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ออกมาต้องเป็นบวกค่ะ นะทั้ง2จำนวนนี้นะคะเมื่อนำตัวเลขที่มีค่าสัมบูรณ์มากตั้งลบด้วยตัวเลขที่มีค่าสัมบูรณ์น้อยกว่านะคะก็คือนำ15ตั้งลบด้วย11นะคะก็จะเหลือ4ค่ะ แบบนี้ นะคะงงไหมคะ แล้วก็4ลบอะไรคะเนี่ย4ลบ ด้วยลบ6นะคะแบบนี้ ตัวที่อยู่ข้างนอกก็เขียนเหมือนเดิมนะคะยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเนาะเราเคลียร์ปัญหาที่อยู่ข้างในก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะทั้ง2จำนวนนี้นะคะอยู่ในรูปของการลบนะคะการลบโดยมี4เป็นตัวตั้งแล้วก็มีลบ6เป็นตัวลบนะคะแบบนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการบวกคือตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือ4นะคะเปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะเปลี่ยนตัวลบเดิมเนี่ยเป็นลบ6นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามของลบ6ก็คือ6นะคะ แล้วก็บวกกับตัวข้างนอกเอาไว้นะคะโดยที่เรายังไม่ต้องทำอะไร นะคะ เสร็จแล้วค่ะ4บวก6เท่ากับ10ตัวข้างนอกมีความสำคัญแล้วนะคะทีนี้ เราก็เจอว่าเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันอีกแล้วนะคะเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันอีกแล้วโดยที่ค่าสัมบูรณ์ของลบ25มากกว่าดังนั้นคำตอบก็ต้องติดลบนะคะ แล้วเราก็นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาลบกันโดยเอาตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากตั้งลบด้วยตัวที่มีค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่าก็คือ15นั่นเองค่ะคำตอบของข้อนี้คือลบ15ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะของการหาผลลัพธ์นะคะคือแบบนี้นะคะ เรามีสมการให้เขา แล้วเราก็แทนค่าลงไปในตัวแปรนะคะแบบนี้นะคะ มาดูข้อ1นะคะวิธีทำ A โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือลบ6บวกด้วย B โจทย์ก็กำหนดให้มาอีกก็คือลบ32นะคะ แล้วก็ลบด้วย C คือลบ15ค่ะ เจอโจทย์แบบนี้ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เขาทำเหมือนดูยุ่งยากเนาะแต่พอเราแทนค่าไปก็เห็นว่าประโยคสัญลักษณ์ที่เราแทนค่าไปก็ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมคะโอเคเราต้องจัดการตัวที่อยู่ข้างในก่อนนะคะซึ่งตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันก็คือเป็นลบทั้งคู่คำตอบก็ต้องเป็นลบนะคะลบอะไรคะ นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาลบไม่มารวมกันเลยก็คือว่าเป็น32รวมกับ6เป็น38นั่นเองนะคะก็คือลบ38เนาะ ตัวข้างนอกก็จะเป็นลบด้วยลบ15เหมือนเดิมนะคะเพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรกับเขานะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาสู่โหมดที่ว่าเป็นการลบจำนวนเต็มนะคะซึ่ง มีลบ38เป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็มีลบ15เป็นอะไรคะ เป็นตัวลบค่ะเราก็เปลี่ยนการลบให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ เปลี่ยนการลบให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะตัวตั้งคงเดิม ก็คือลบ38นะคะเปลี่ยนลบเป็นบวกเปลี่ยนตัวลบให้เป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะตัวลบเนี่ยเป็นลบ15ดังนั้นจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือ15ค่ะ เจอแบบนี้แล้วเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันให้เรานำค่าสัมบูรณ์มา ลบกันนะคะ และเราก็เห็นว่าลบ38มีค่าสัมบูรณ์มากที่สุดคำตอบก็ต้องติดลบค่ะ ลองทดดูละกันนะคะ38ตั้งลบด้วย15นะคะ8ลบ5เหลือ3นะคะ3ลบ2 3ลบ1เหลือ2นะคะ เหลือ23ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือลบ23นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะ A กำหนดให้คือลบ150ค่ะ แล้วก็ลบด้วย B เขากำหนดมาให้คือ54ค่ะ แล้วก็ C เขากำหนดให้คือลบ64ค่ะแบบนี้ นะคะ ทีนี้นะคะเราต้องจัดการตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนใช่ไหมตัวที่อยู่ข้างนอกก็ต้องรอไปก่อนนะรอตามคิวนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนตัวที่อยู่ในวงเล็บนักเรียนสังเกตไหมว่าเป็นการบวกหรือการลบเนี่ย เป็นการลบจำนวนเต็มนะคะโดยที่มี54เป็นตัวตั้งแล้วก็มีลบอะไรคะ ลบ64เป็นตัวลบค่ะแบบนี้ นะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เปลี่ยนการลบให้อยู่ในรูปของการบวกโดยที่ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะเปลี่ยนตัวลบนะคะตัวลบเนี่ยคือลบ64ใช่ไหม ให้เป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือให้เป็นจำนวนตรงข้ามของลบ64นะคะก็คือ64ค่ะแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นว่าในวงเล็บเนี่ย เป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันและที่สำคัญเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยใช่ไหม ดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นบวกด้วยนะคะ แอบทดนะคะทด54บวกกับ64จะเป็นเท่าไหร่นะคะ เป็น118นั่นเองนะคะ พอมาเจอแบบนี้แล้ว ยังไม่จบนะคะก็คือว่าเราจะเห็นว่า เราจะเจอการลบจำนวนเต็มอีกแล้วนะคะโดยมีลบ150เป็นตัวตั้งและก็มี100ขออภัยค่ะ118เป็นตัวลบนะคะแบบนี้นะคะเราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการบวกจำนวนเต็มนะคะโดยที่ตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือลบ150นะคะเปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะเปลี่ยนตัวลบไหนตัวลบ ตัวลบก็คือ118ใช่ไหมคะเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือลบ118นั่นเองนะคะ พอเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการบวกปรากฏว่าเนี่ยเป็นการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันโดยทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะดังนั้นผลลัพธ์ออกมาก็ต้องติดลบนะคะเสร็จแล้วก็มาทดอีกนะคะว่าค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนนะคะรวมกันแล้วได้เท่าไหร่นะคะ ก็ปรากฏว่าได้เท่าไหร่นะคะ ได้268นั่นเองนะคะก็ใส่ลงไป คำตอบของข้อนี้ก็คือลบ268นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปนี้นะคะก็ครูจันก็จะสั่งชิ้นงานนะคะหรือว่าการบ้านชิ้นที่5ค่ะคือให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดที่7หน้า29และแบบฝึกหัดที่8หน้า32ในใบงานที่คุณครูแจกให้ค่ะ และส่งตามวันเวลาที่ครูจันกำหนด